สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมีตรวจงานกันก็เลยจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการแชร์สไลด์การตรวจงานเพื่อจะให้เรียนเนี่ยทำเป็นนะคะแล้วก็ประหยัดเวลาในการตรวจงานด้วย ซึ่งอาจารย์ได้แจ้งไปแล้วนะคะว่าแต่ละกลุ่มจะอยู่ลำดับที่เท่าไหร่บ้างนะตอนนี้อาจารย์ได้ส่งลิงก์ไปให้แล้วนะคะอยู่ในไลน์คราวนี้สำหรับคนที่ใช้ iPad หรือว่าสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์วิธีการก็จะคล้ายๆกันค่ะก่อนอื่นเรามาเช็คแอปพลิเคชันที่เราจะต้องมีก่อนเนาะ อันที่หนึ่งคือ Google Meet ค่ะ เรียนพิมพ์ลงไปเลยว่า Google Meet หน้าตามันจะมีทั้งหมดสองแบบนี้นะคะ ใช้แบบไหนก็ได้ ใครมีแล้วกดได้เลย แต่ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่มีนะคะ อันนี้สำหรับ iOS เนาะ ก็ไปดูที่ App Store เสร็จแล้วให้เรียนกดหาชื่อแอป Google Meet นะคะ อันนี้ก็จะเห็นละ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่มีนักเรียนก็กดติดตั้ง แต่ว่าถ้าใครมีแล้วก็จะประมาณ อีกอันนึงหลายคนที่ทำนำเสนอให้อาจารย์นะคะ ก็จะเตรียมทำใน Canva เพราะฉะนั้นทุกคนมีแอปหรือยังนะคะ ลองตรวจสอบตัวเองดูอีกทีนะ Canva ก็จะเป็นแอปนี้ โอเค ตรวจสอบเสร็จแล้วนะคะ มีแอป Canva เนาะ เพราะฉะนั้นกดไปที่แอป Canva เลย
ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเข้า Google Meet เนาะ ซึ่งอาจารย์ใส่ลิงก์ไปที่ในไลน์กลุ่มแล้วนะคะ วิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ไลน์มันก็จะเห็นให้เรียนกดไปที่ลิงก์ Google Meet ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ คลิกตรงนี้นะ แล้วมันก็จะเข้ามาที่แอปเนาะ ค่ะ นี่ก็ถือว่าเข้าคลาสออนไลน์เรียบร้อยแล้วเนาะ โดยใช้ Google Meet นั่นเองนะ เดี๋ยวต่อไปเนาะ เราก็จะเป็นการสอนแชร์หน้าจอนะคะ ก่อนอื่นให้เรียนมาสังเกตเนาะ ที่ด้านล่างนะคะ จะมีปุ่มอยู่ทั้งหมด ห้า อันนะ ที่อันที่มี สาม จุดตรงนี้นะคะ โอเค ให้เรียนคลิกเข้าไปนะคะ ตรงนี้ได้เลย อ่า พอคลิกเข้าไปตรงนี้นะคะ หนูจะเห็นคำว่า Share Screen อ่ะ แล้วเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้เนาะ ให้เรียนกดติ๊กถูกนะ เพื่อจะเพิ่มเสียงลงไปด้วยนะคะ แล้วกด continue ได้เลย อ่ะ พอมันมาเป็นหน้าจอตรงนี้นะคะ ให้เรียนกด start podcast เพื่อจะแชร์หน้าจอของตนเองนั่นเองนะคะ แล้วก็กดปัดไปที่ไหนก็ได้นะ อ่ะ พอเราแชร์หน้าจอเสร็จนะคะ มันจะขึ้นแบบนี้เนาะ แล้วเราก็ไปที่หน้างานของตัวเองก็คือ Canva นั่นเองนะคะ อ่ะ พอเข้า Canva เสร็จแล้วนะคะ เรียนก็ จะเปิดปิดหน้าจอ Google Meet ก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวก เพื่อจะไม่ให้มันบังเนาะ โอเค พอมาที่หน้างานของตนเองแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแชร์งานให้จันดูนะว่าจึงทำมาเรียบร้อยหรือยังนะคะ ให้เรียนมาดูที่ปุ่มงานนะ แล้วมันจะมีคำว่า Present นะคะ พอกดตรงนี้เนี่ยเสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาที่งานนะ หนูก็เปิดไปทีละหน้าเลยค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะค่อยๆดูว่างานกลุ่มของเราเนี่ยเรียบร้อยหรือยังนะคะ โอเคนะ แล้วก็เปิดไปทีละหน้านะคะ เปิดช้านิดนึงนะ ให้อาจารย์ดูนิดหน่อยนะคะ ว่าตัวเองเขียนอะไรมาบ้างนะคะ และเดี๋ยวอาจารย์ก็จะใช้เวลาในการคอมเมนต์นะ กลุ่มละประมาณ สามสิบ วินาที ไม่เกิน หนึ่ง นาทีนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ ให้เรียนมากดที่ตรงนี้เพื่อจะเข้า Meet นะคะ แล้วก็กด Stop Share ได้เลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าส่งงานออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะ กลุ่มต่อไปก็กดแล้วก็แชร์หน้าจอได้เลย ซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ย อาจารย์ก็จะให้คะแนนไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องทำเวลานิดนึงเนาะ เพื่อจะให้ตรวจงานให้เสร็จนะคะ ภายใน หนึ่ง ชั่วโมงนี้นะคะ โอเคนะคะ หวังว่าจะทำได้นะสำหรับคนที่ใช้ iPad หรือ แท็บเล็ตนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
อ่ะโอเคนะคะสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์เนาะให้เรียนเปิดมาที่โทรศัพท์ของตัวเองก่อนเนาะเสร็จแล้วก็เข้าไปที่แอป Canva ของตัวเองรอไว้ก่อนเลย มีแอป Canva เสร็จแล้วนะคะเรียนก็คลิกเข้าไปก่อน ก็ล็อกอินอะไรปกติเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตรวจเช็คงานของตัวเองว่ามีหรือยังนะคะ เข้าคาบอะไรของเราก็เหมือนเดิมค่ะ ก็คือเข้าไปที่ ไลน์ เนาะ พอเข้าไปที่ ไลน์ กลุ่มของตัวเองแล้วนะคะ ก็จะเห็นวิดีโอคอลลิงก์นะ ให้เรียนกดที่ตรงนี้ เหมือนเดิมค่ะ ก็คือเรียนมีแอปพลิเคชัน Google Meet หรือยังนะคะ ถ้ามีแล้วก็กด Open ได้เลยนะคะ แต่ถ้ายังไม่มีก็ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันให้ก่อนนะคะ มันก็จะมาที่ลิงก์ของ Google Meet เห็นปุ่ม Join นะคะ ก็กดเข้าไปตรงนี้ได้เลย เราจะเห็นปุ่มนะคะ ที่มีจุดสามจุดให้คลิกลงไปตรงนี้ ก็จะเห็นนะคะ มี Share screen นะคะ ให้เรียนกดที่ตรงนี้ได้เลย โอเค แล้วก็เลือกเสียงให้ด้วยนะคะ แล้วกด Continue โอเคนะคะ ถ้ามาเป็นหน้าจอนี้ก็กด Start ได้เลย พอได้แล้วนะคะ ก็กดที่ไหนก็ได้ปุ๊บให้หน้าจอมันเป็นแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราแชร์หน้าจอแล้วเรียบร้อย ให้เรียนปัดโทรศัพท์เราออกไปปุ๊บนะคะ แล้วก็ไปที่แอป Canva ของเรา ไปที่แอป Canva คือตอนนี้เราแชร์หน้าจอโทรศัพท์ให้อาจารย์ดูแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็กดไปที่งานของเราอ่าเหมือนเดิม
โอเค สำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์กด Present เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ทำหน้าจอประมาณนี้นะคะ แล้วก็ช่วยเปิดทีละสไลด์เหมือนเดิมนะคะ ก็อาจารย์ก็จะค่อยๆดูว่างานของเรานะเป็นยังไงบ้าง โอเคนะคะ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะจบสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์เรียบร้อย พอเสร็จแล้วนะคะ ให้เรียนกดที่ตรงนี้ปึ๊บ มันก็จะกลับมาที่หน้า Canva เหมือนเดิม อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อย อันนี้ในกรณีคนที่นำเสนอวิดีโอนะคะ ก็ไปที่งานของตัวเองแล้วกดนำเสนอวิดีโอปุ๊บ อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนเดิมค่ะ ก็ให้เรียนกดที่ Presentation ตรงนี้ได้เลย ก็เอียงหน้าจอให้จะนิดนึงนะคะ เปิดไปเลยว่าวิดีโอของเราเป็นยังไงบ้าง คราวนี้เนี่ยคือบางทีอาจจะมีเวลาไม่พอที่จะดูทั้งหมด ก็อาจจะเลื่อนเร็วๆไวๆให้อาจารย์ดูนิดนึงนะคะ ว่างานของเรามีอะไรบ้างคร่าวๆ โอเคเนาะ อันนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็กดปิดได้เลย อ่ะ อันนี้พอเสร็จแล้วนะคะ ให้เรียนมาที่ Meet กด Meet เลยปุ๊บ อ่ะ มันก็จะกลับมาที่นี่นะคะ แต่ละคนที่แชร์หน้าจอเสร็จแล้วนะคะ ให้เรียนกดปุ่ม stop share นะ เพื่อจะให้กลุ่มต่อไปนะคะ ได้แชร์ได้นะ อันนี้ก็จะประมาณนี้
อันนี้สำหรับคนที่ใช้ พี ซี นะคะ หรือว่าโน้ตบุ๊ก นักเรียนลองดูก่อนว่าเรามี Gmail ไหม ใช้เมลอะไรได้บ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย กดเข้าลิงก์มานะ เข้ากับ Google เนาะ เพราะฉะนั้นแนะนำเป็น Gmail นะคะ จะใช้เป็น Gmail ของโรงเรียน หรือว่า Gmail ของส่วนตัวก็ได้ อันนี้ไม่มีผลอะไร ถ้าใครหา Google Meet ไม่เจอ ให้เรียนมาที่ Google Search นะคะอ่ะแล้วหนูก็พิมพ์ว่า Google Meet อันนี้ในกรณีที่คนที่หาไม่เจอ โอเค พอได้เสร็จแล้วเนี่ยเรียนก็กดตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ คนที่มี Gmail อยู่แล้ว เรียนเข้าเมลไปปกตินะคะ แล้วก็คลิกไปที่ด้านขวานะ จะมีแอปเยอะเลยนะคะ ให้เลื่อนลงมาก็จะเจอ Meet ให้เรียนคลิกที่ Meet ก็จะมาหน้าเดียวกัน โอเคนะคะ อ่ะ คราวนี้ถ้ามี ไลน์ อยู่ในเครื่องนะคะ นักเรียนก็เข้า ไลน์ แล้วก็กดลิงก์ได้เลยนะคะ อันนี้อาจารย์ไม่มี ไลน์ นะ อาจารย์ก็เลยเอาลิงก์นะคะ ใส่เมลไว้ก่อน คราวนี้ก็เหมือนเดิม ก็ให้นักเรียนเนี่ยคลิกลิงก์ Meet นะคะ คลิกไปเลย อ่ะ โอเคนะคะ มันก็จะประมาณนี้ เสร็จปุ๊บเนี่ย ให้เรียนกดเข้าไปนะคะ Join Anyway
มันก็มาในหน้าตาแบบนี้ก็จะมีลูกเล่นอะไรเยอะกว่านะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ใช้ พี ซี หรือโน้ตบุ๊กเนี่ย มันก็จะมีปุ่มนะคะ ซึ่งปุ่มแชร์งานของเราจะอยู่ตรงรูปนี้นะคะ ให้เรียนกดคลิกที่ตรงนี้นะคะ พอกดคลิกเสร็จแล้วนะคะ เรียนจะเห็นว่ามีหน้าจอเยอะเลยอ่าอันนี้แล้วแต่คอมของแต่ละคนนะคะ ลองดูว่าตัวเองอ่ะมีลิงก์ Canva หรือยังนะคะ จันมีแล้วนะ จันก็คลิกที่นี่เด้อโอเคนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีนะคะ ให้คลิกที่ตรงนี้ แล้วก็คลิก Canva แล้วเข้าสู่ระบบไว้ก่อนนะคะอืมแล้วก็ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะคะอันนี้ถ้าสมมติว่าใครยังไม่ได้เปิด กลับมาดูที่แชร์หน้าจอเนาะ เมื่อกี้ให้เรียนกดที่ Present Now นะคะ แล้วก็เมื่อกี้เราเปิด Canva ไว้แล้ว ให้เรียนคลิกที่ Canva เสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้าจอมา แล้วมีปุ่มแชร์ ให้เรียนกดแชร์ ก่อนที่จะแชร์นะคะ ดูก่อนว่าตัวเองเนี่ยเปิดเสียงไว้หรือเปล่านะคะ ตรงนี้เรียบร้อย ก็กดแชร์ อันนี้นะคะก็จะเข้ามาที่หน้าจอของ Canva เลย เสร็จแล้วนักเรียนก็สามารถ present ให้อาจารย์ดูได้เลย ยกตัวอย่างเช่น ใครจะ present วิดีโอ อันนี้คือหน้าจอตอนที่แชร์นะ ให้เรียนเข้าไปที่ Canva นะคะ ก็จะเห็นว่ามันแชร์อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็อันเนี้ยคือหน้าจอของหนู อืมคือทุกคนเนี่ยจะเห็นหน้าจอตรงนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็จะ confirm ไว้ให้ว่าอาจารย์เห็นหรือไม่เห็น โอเคเนาะ ให้เรียนเนี่ยคลิกไปที่ Canva ของตัวเองเนาะ แล้วก็เข้าไปที่งานนะคะ ใครทำวิดีโอก็กดคลิกที่งานของตัวเองได้เลยปึ๊บอ่ะก็จะประมาณนี้นะคะ คราวนี้คลิกที่ Open Tab ตรงนี้ก็ได้มันก็จะเห็นงานของเราละเรียบร้อย คราวนี้เวลาดูเนี่ย ถ้าใครทำวิดีโอก็เปิดให้ดูคร่าวๆ คราวนี้พอได้แล้วแบบนี้นะคะ ให้เรียนมาดูที่ด้านขวามือของเราเนี่ย ให้เรียนคลิกที่ตรงนี้ ตรง Present อันนี้ในกรณีที่เป็นวิดีโอนะคะ เรียนก็คลิกได้เลย มันก็จะขึ้นหน้าของตัวเองขึ้นมานะคะ แล้วมันก็จะรันวิดีโอของเรา อ่ะ คราวนี้พอเป็นวิดีโอเสร็จแล้วเนี่ย คืออาจารย์อาจจะไม่มีเวลาดูทั้งหมดเนาะ หนูอาจจะกรอให้อาจารย์ดูเร็วๆนะคะ เพื่อให้เห็นภาพรวมเท่านี้ แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วสำหรับการส่งงานในกรณีที่เป็นวิดีโอนะคะ ต่อไปในกรณีของคนที่ส่งงานเป็นไฟล์ ให้เรียนมาเปิดงานของตัวเอง คนที่ทำเป็น Present นะคะ ก็คลิกที่งานได้เลย เสร็จแล้วให้เรียนกดที่ New Tab ตรงนี้ก่อนก็ได้ หรือถ้าไม่ New Tab ก็จะมีปุ่ม Present ตรงนี้ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นเลือกเอาว่าจะเปิดแท็บใหม่ หรือว่าจะกด Present ได้เลย โอเค ในกรณีที่ไม่เปิดแท็บใหม่ อ่าเรียนก็กด Present ได้เลย ปึ๊บ ด้านล่างจะมีคำว่า Present กดได้เลย อืม อันนี้ก็จะเห็นเป็นหน้าจอทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ให้เรียนเนี่ยเปิดสไลด์ให้ดูทีละหน้าคร่าวๆนะ ก็อาจจะให้เวลาดูนิดนึง ก็ดูภาพรวมว่ามีตรงไหนที่เราจะแก้บ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะใช้เวลาคอมเมนต์นะคะ ไม่เกิน สามสิบ วินาทีหรือ หนึ่ง นาทีก็ขึ้นอยู่กับงานที่เราทำมา อันนี้ก็จะจบสำหรับคนที่พรีเซนต์งานนะคะ หรือว่าทำงานในกรณีที่เป็นไฟล์ Presentation เรียบร้อย เท่านี้เองนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยให้เรียนมาดูที่หน้าจอ Google Meet ของตัวเองอีกทีหนึ่งนะคะ หนูจะเห็นคำว่า stop presenting นะ ให้กด stop ตรงนี้ ปึ๊บ แค่นี้เองนะคะ ก็จะเสร็จแล้วในเรื่องของการ present งานแต่ละอัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละกลุ่มเนาะช่วยลองดูว่าตัวเองแชร์งานเป็นหรือยังนะคะ ก่อนที่จะถึงคิวตัวเอง ยังไงช่วยกรุณาเตรียมพร้อมเรื่องของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ โอเค อีกกรณีหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ present เป็นชิ้นงานนะคะ ไม่แน่ใจว่าชิ้นงานตอนนี้อยู่ที่ใครนะ ก็อาจจะสลับกันเปิดกล้องนะ ในกรณีที่อยู่กันคนละบ้านนะคะ หรือว่าเอ่อมีคนรวบรวมงานอยู่บ้านเดียวนะคะ ก็ให้คนนั้นนะเป็นตัวแทนเปิดกล้องนะคะ แล้วก็ชูชิ้นงานให้ดูนะคะว่ามีรายละเอียดอะไรบ้าง ทำอะไรมาบ้าง โอเคนะคะ หวังว่าจะทำงานมาส่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันพฤหัสเราก็จะ present โดยการที่จะแชร์หน้าจอแบบนี้นะคะ แล้วก็แต่ละคนช่วย ฟังเพื่อนด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะ ให้ ช่วยประเมินของเพื่อนแต่ละคนก็จะประมาณนี้ค่ะ โอเคนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันใน Google Meet นะคะ สวัสดีค่ะ